มาแล้วจ้า เลขเด็ดหนุ่มสุพรรณฝันเป็นจริงของแท้ สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้าก็มาพ้อกับแอดมิน ในวันเสาร์ที่หกเมษายนเนาะจ้าแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขปังๆเอามาแบ่งปันพี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะพี่น้อง สำหรับชุดนี้เนาะจ้าแอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของแอดเอลาเนาะจ้าซึ่งเป็นชุดเต็มแล้วก็ชุดเน้นเนาะจ้า ต่อด้วยแนวทางของฝันเป็นจริง ตกท้ายด้วยแนวทางของหนุ่มสุพรรณเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้าแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้าโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้าพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดเอื้อยหล่ากันก่อนเลยจ้ะซึ่งชุดนี้เป็นชุดเต็มแล้วจ้ะรัฐบาลไทยสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งเพิ่นก็ให้ชุดสามโตมาสามหางแล้วจ้ะซึ่งก็ได้แก่หนึ่งสองเจ็ด สามสองเจ็ดแล้วก็สี่สองเจ็ดจ้ะ เน้นให้สองตัวบนสองเจ็ดจ้ะบน บนวิ่งเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อชุดบนวิ่งเจ็ดจ้ะล่างให้วิ่งวิธีลักสามให้มาสองตัวสามหางเนาะจ้านั่นก็คือสามเจ็ด สามแปดและสามเก้าจ้ะ สามเจ็ด สามแปดและสามเก้าล่างวิ่งสามบนวิ่งเจ็ดจ้าแนวทางชุดเต็มแอดเอื้อยหล่า ไปเบิ่งต่อกันที่อีกหนึ่งชุดเนาะจ้าซึ่งก็เป็นชุดเน้นของแอดเอื้อยหล่าเนาะจ้า รัฐบาลไทยชุดเน้นงวดประจำวันที่สิบหก เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งเพิ่นก็เน้นให้สามโตเม็ดเดียวเนาะจ้านั่นก็คือสี่สองเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เน้นบนสี่สองเจ็ด สองโตเม็ดเดียวสองเจ็ดจ้ะล่างเน้นให้ไปที่สามแปดจ้า บนสองเจ็ดล่างสามแปดเด้อพี่น้องเด้อสามตัวเม็ดเดียวบนสี่สองเจ็ดจ้ะก็อย่าลืมขึ้นเหนือล่องใต้นำเด้อพี่น้องเด้อเพิ่น เพิ่นเน้นมาให้แล้วก็ลองตามกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของแอดเอื้อยหล่าเนาะจ้ะ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางนะจ้ะนั่นก็คือ แนวทางของฝันเป็นจริงเนาะจ้ะ ฝันเป็นจริง รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งเป็นแนวทางเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งเนาะจ้ะนั่นก็คือเก้าศูนย์ห้า ตัดสองตัวศูนย์ห้า ศูนย์เก้าและเก้าห้าจ้ะ เก้าศูนย์ห้า ศูนย์ห้า ศูนย์เก้าและเก้าห้าเด้อพี่น้องเด้อแนวทางฝันเป็นจริงเนาะจ้ะไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทาง เลขท้ายสองตัวเนาะจ้ะ แนวทางฝันเป็นจริงเช่นเดียวกันจ้ะแนวทางเลขท้ายสองโตงวดประจำวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดซึ่งเพิ่นก็ให้มาสองโตสามหางเนาะจ้ะนั่นก็คือสองเก้า เก้าห้าและหนึ่งเก้าเด้อพี่น้องเด้อสองเก้า เก้าห้าและหนึ่งเก้าเลขที่น่าจะมาก็คือสองเก้ากับเก้าห้าจ้ะเลขหน้ามาสองเก้าและเก้าห้าเด้อพี่น้องเด้อแนวทางเลขท้ายสองโตฝันเป็นจริงเนาะจ้ะแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้าแนวทางของฝันเป็นจริงของแท้จ้ะ ลองตามกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์มักเนาะจ้ะบ่มักก็ปล่อยผ่านเบิ่งเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณเนาะจ้ะรัฐบาลไทยสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดซึ่งเพิ่นก็ให้เด่นไปที่เก้ากับศูนย์จ้ะงวดนี้เด่นเก้ากับศูนย์เด้อพี่น้องเด้อสายวิ่งสายรูดมักก็จัดไปเด้อจ้ะเก้ากับศูนย์ชุดสองโตที่ให้มาก็คือเก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดและศูนย์เก้าจ้ะ เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดและศูนย์เก้าจ้ะสามตัวเม็ดเดียวให้ไปที่ห้าเก้าแปดเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณเนาะจ้ะแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันนะจ้ะเอาไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของเพิ่นก็ให้เขาอยู่เรื่อยๆเนาะจ้ะก็มีหลุดแน่เนาะจ้ะเป็นบางงวดเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นเรื่องปกติเนาะจ้ะ เลขมีเขามีหลุดบ่ต้องผิดอย่างไรเด้อพี่น้องเด้อก็ตามกันเบิ่งเนาะจ้ะแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเนาะจ้ะบ่ว่าจะเป็นแนวทางของแอดเอื้อยหล่าเนาะจ้ะฝันเป็นจริงเนาะจ้ะแนวทางหนุ่มสุพรรณแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังจะถึกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า